นี่เปิดหมดแล้วใช่ไหม อ่ะแต่ที่ว่าให้กินอยู่ดี สอบนะครับด้านหลังโอเคขอบคุณครับ ในป่าได้ยินเสียงนะครับในป่าครับขอบคุณครับ ทดสอบทดสอบด้านหลังฮะหลังห้องโอเคนะครับ รบกวนเบาเบาเสียงทั้งแถบเลย ทดสอบทดสอบ ทดสอบหนึ่งสอง ทดสอบทดสอบ ขอบคุณครับคุณโล กราบสวัสดีครับญาติธรรมที่รักทุกท่านที่มาร่วมรับฟังธรรมะที่หน้ากุฏิแห่งนี้นะครับ และขอสวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับที่ติดตามการถ่ายทอดสดอยู่ทางบ้านด้วยนะครับ อีกสักครู่จะมีการแสดงธรรมโดยท่านพระอาจารย์สุชาติอภิชาโตณกุฏิแห่งนี้นะครับ เช่นเคยนะครับอันดับแรกเลยครับขอโอกาสญาติธรรมทุกท่านนะครับกรุณาปิดเสียงสัญญาณโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับ เช็คดูโทรศัพท์ของท่านด้วยนะครับว่าไม่ได้ลืมปิดเสียงสัญญาณนะครับกรุณาปิดเสียงด้วยนะครับ เพราะเสียงสัญญาณโทรศัพท์มือถือจะรบกวนเสียงธรรมะระหว่างที่มีการแสดงธรรมนะครับดังนั้น ขอโอกาสทุกท่านกรุณาปิดเสียงสัญญาณโทรศัพท์ด้วยนะครับ และระหว่างที่มีการแสดงธรรมหากมีสายเข้าท่านต้องการจะรับโทรศัพท์กรุณา เดินออกไปรับโทรศัพท์ข้างนอกนะครับไม่รับด้านในนี้นะครับเพราะจะรบกวนญาติธรรมที่อยู่รอบๆตัวท่านนะครับ ดังนั้นขอให้ทุกท่านปฏิบัติตามด้วยนะครับ สำหรับญาติธรรมที่อยู่ทางบ้านนะครับหากมีช่องทางใดที่เห็นภาพและได้ยินเสียงไม่ชัดเจนก็สามารถแจ้งให้ทีมงานทราบได้นะครับ ทีมงานจะได้แก้ไขนะครับให้ท่านได้รับฟังธรรมะได้อย่างสะดวกสบายนะครับ หากท่านใดมีคำถามที่เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมนะครับท่านสามารถส่งคำถามที่เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมของท่านนะฮะมาได้ในทุกช่องทางที่ท่านติดตามอยู่นะครับ ทีมงานจะนำขึ้นกราบเรียนถามหลวงพ่อให้นะครับท่านก็จะได้รับคำตอบภายในวันนี้เลยนะครับ สำหรับญาติธรรมที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับหลังจากที่ถวายของเสร็จแล้วก็จะเป็นช่วงถามตอบปัญหาธรรมนะครับช่วงนั้น หากท่านมีคำถามที่เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมของท่านนะครับท่านสามารถออกมาถามด้วยตัวของท่านเองด้านหน้าได้เลยนะครับ ทีมงานมีไมค์ให้นะครับท่านสามารถกราบเรียนถามหลวงพ่อได้ด้วยตัวของท่านเองเลยนะครับ หรือท่านจะเขียนใส่กระดาษนะครับส่งให้ทีมงานก็ได้นะครับ ทีมงานก็จะนำขึ้นกราบเรียนถามหลวงพ่อให้เช่นกันนะครับ ด้านหน้ามีหนังสือธรรมะแจกนะครับท่านสามารถหยิบได้ทุกเล่มเลยครับหนังสือธรรมะที่โต๊ะนะครับท่านสามารถหยิบได้เลยนะครับ ซองใบปรณาก็อยู่ที่โต๊ะหนังสือเช่นกันนะครับสเปรย์ป้องกันแมลงนะครับอยู่ที่โต๊ะหนังสือก็สามารถหยิบใช้ได้เลยนะครับหน้ากากอนามัยป้องกันแมลงเข้าจมูกก็สามารถหยิบใช้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
สอบค่ะ คำถามหนึ่งทดสอบค่ะ
เสียงก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก โล test test หนึ่งสองสาม เสียงวิทยุไม่เข้า วิทยุมีปัญหา test หนึ่งสองสาม โล test หนึ่งสองสาม เสียงไม่เข้า